ปีนี้ณัฐาก็อายุ สามสิบหก ปีแล้วค่ะ เปิดเผยงบว่าใน หนึ่ง ปีเนี่ยณัฐาเสียเงินไปกับคลินิกเสริมความงามเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ พบกับช่อง Nattha Beauty อีกแล้วนะคะ วันนี้ณัฐาจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเปิดเผยงบว่าใน หนึ่ง ปีเนี่ยณัฐาเสียเงินไปกับคลินิกเสริมความงามเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดเข้ามาเจอช่องของณัฐาครั้งแรกนะคะ ปีนี้ณัฐาก็อายุ สามสิบหก ปีแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าเรามีวิธีการดูแลหน้ายังไงบ้างนะคะ ให้หน้าเราในวัย สามสิบหก เนี่ยอยู่ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าพูดถึงการดูแลตัวเองเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่การกินการนอนการพักผ่อนออกกำลังกาย แล้วก็การใช้สกินแคร์ที่ดีนะคะ ที่เหมาะกับสภาพปัญหาผิวของเราในแต่ละช่วงณัฐาคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนอื่นได้แค่เรื่องเดียว ก็คือเรื่องของการมีวินัยในการทาสกินแคร์อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่แก้ไขปัญหาผิวหน้าในช่วงนั้นๆได้ดีนะคะ แต่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยในเรื่องของการกินการนอนการออกกำลังกายนะคะ ยอมรับเลยว่าการกินเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ได้กินของที่มีประโยชน์ ในส่วนของการออกกำลังกายเนี่ยช่วงนี้ก็โควิดเนาะก็ไม่ได้ออกกำลังกายออกจากบ้านไปไหนเลยปกติเราก็จะชอบเข้าคลาสออกกำลังกายถึงจะบังคับตัวเองได้ว่าให้ออกกำลังกายเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มเราถ้าไม่ได้เข้าคลาสแล้วเนี่ยเราบังคับตัวเองให้ออกกำลังกายไม่ได้เลย ในส่วนของการเข้าคลินิกเสริมความงามเนี่ยณัฐาคิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คงจะเคยเข้าไปบ้างเนาะไม่ว่าจะไปทำทรีทเมนต์หรือหัตถการต่างๆเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนนึงแหละที่ยอมรับว่าเราก็เข้าคลินิกเสริมความงามแล้วก็อาจจะมีบางคอมเมนต์ว่าที่เราอะดูหน้าเด็กเพราะว่าเพราะเราไปทำหน้านั่นนู่นนี่นี่เองนะคะ ก็จะบอกเลยว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาก็ ทำกันขึ้นอยู่กับว่าเขาเนี่ยจะเล่าหรือว่าไม่เล่าเท่านั้นเองนะคะ วัตถุประสงค์ของคลิปเนี้ยก็คืออยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเราเนี่ยทำหน้าแค่ไหนยังไงบ้างนะคะ ในการดูแลหน้าตัวเองในวัย สามสิบหก ปีเนี่ยให้มันคงอยู่ในสภาพนี้ได้ยังไงบ้างค่ะ มาเริ่มจากองค์รวมของหน้าก่อนณัฐาจะเล่าให้ทุกคนฟังเสมอว่าณัฐาเนี่ยไฮฟู่ติดต่อกันมาถ้าจำไม่ผิดนะ ปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ จะมีการที่ยกกระชับหน้าที่เขานิยมทำกันก็จะมีการ Ulthera Thermage แล้วก็ HIFU นะคะ Ulthera Thermage เนี่ยราคาประมาณ ห้าหมื่น บาทนะส่วนการ HIFU เนี่ยเป็นการยกกระชับหน้าที่ราคาถูกที่สุด แล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเห็นผลในราคาถูกที่สุดด้วยค่ะทำไมณัฐาถึงชอบ HIFU รู้ไหมคะ เพราะว่าการ HIFU เนี่ยเป็นการยิงเลเซอร์เนี่ยกระตุ้นชั้นผิวทั้งหน้าของเราเนี่ยลึกถึงชั้น SMAS นะคะ ซึ่งการทาสกินแคร์เนี่ยไม่ว่าจะหลักหมื่นหรือแพงแค่ไหนก็ตามสกินแคร์เนี่ยไม่สามารถซึมลึกเข้าไปถึงชั้นนี้ได้ มันต้องเลเซอร์เท่านั้นค่ะ ถ้าเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเราเนี่ยเกิน สามสิบห้า ไปแล้วเนี่ย การผลิตอีลาสตินหรือคอลลาเจนใต้ชั้นผิวเนี่ยมันก็เสื่อมถอยไปตามวัยตามกาลเวลา สังขารย่อมร่วงโรยไปตามวัย เราก็ต้องยอมรับว่าเราจะต้องเสียเงินไปทำตรงจุดนี้ ซึ่งถ้าใครมาถามณัฐาว่าระหว่างการ HIFU หรือว่าโบท็อกทั้งหน้าดีกว่ากันนะคะ รู้ไหมคะว่าการโบท็อกทั้งหน้าเนี่ยก็ราคาหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน ถ้าเป็นณัฐาเนี่ยณัฐาเลือกเอาเงินไป HIFU ค่ะ เพราะว่าการโบท็อกเนี่ยมันก็คือการที่ทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยมันตึงกระชับขึ้นมานะคะ ในส่วนของการ HIFU เนี่ยมันคือการกระตุ้นชั้นผิวที่เสื่อมสภาพไปแล้วเนี่ยให้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง การโบท็อกเนี่ยมันจะมีสภาพผิวหน้าที่ตึงมากกว่าหลังฉีดทันทีเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยมันก็เริ่มตึงเลยนะคะ แต่ว่าโบท็อกเนี่ยจะอยู่ได้แค่ สี่ เดือนเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเริ่มกลับสภาพมาเป็นเหมือนเดิม ในส่วนของการ HIFU อ่ะจะตรงกันข้าม คือยิงกระตุ้นใต้ชั้นผิวแล้วเนี่ยใน สี่ เดือนแรกเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นค่อยๆฟื้นฟูขึ้นนะ มันจะแบบกราฟจะเริ่มพุ่งขึ้น ในส่วนของโบท็อกเนี่ย สี่ เดือนเนี่ยมันคือมันเริ่มลงมากลับมาสู่สภาพเดิมแล้วนะคะ และการ HIFU เนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนจากสถิติแล้วนะคะสำหรับคนที่หน้าหย่อนคล้อยมากๆ ไม่เคยดูแลตัวเองมาก่อนเลยนะ หก เดือนเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาเป็นเหมือนตอนที่เริ่มยิงแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดโดยทั่วไปคนที่ดูแลตัวเองดีในระดับหนึ่งก็จะอยู่ได้ประมาณ แปด เดือนถึงจะเริ่มกลับมาเป็นสภาพเดิมก่อนที่จะยิงนะคะ แต่ถ้าคนที่ดูแลตัวเองดี พักผ่อนดีๆ ทานอาหารเสริมบำรุงที่ดี แล้วก็ทาสกินแคร์ที่ดีเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ปีถึงจะกลับมายิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอแชร์ในประสบการณ์ส่วนตัวที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนาะ ไม่ได้คุยแบบภาษาแพทย์หรืออะไรเลย สมมติคุยเหมือนเพื่อนผู้หญิงนั่งคุยกันนะ เราเนี่ยยิงมาสมมติประมาณอายุ สามสิบ ต้นๆเนาะ ก็วันที่เราอายุ สามสิบ เราไปยิง พอเราอายุ สามสิบเอ็ด แล้วปุ๊บ หน้าเราเนี่ยคืนสภาพกลับไปเหมือนช่วงที่เราเนี่ยอายุประมาณ สามสิบ ในวัยที่เรา สามสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ พอเราอายุ สามสิบสอง เนี่ย มันควรที่จะหน้าเหมือนคนวัยอายุ สามสิบสอง ใช่ไหม แต่หน้าเราย้อนวัยไปประมาณ สามสิบ แล้วเนี่ย วัยที่ สามสิบสอง เลยแล้วก็ไปยิง ทำให้หน้าเราเนี่ยเหมือนสตาร์ฟอยู่ช่วงประมาณ สามสิบ ต้นๆอยู่ตลอดเวลาเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับสภาพผิวหน้าของเราเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับ พันธุกรรมของแต่ละคน พันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์นี่แหละของแต่ละคนด้วย แล้วเดี๋ยวนี้ไฮฟูเนี่ยเป็นที่นิยมมากไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราทำเนาะ แทบจะมีทุกคลินิกเสริมความงามแล้วก็ราคาหลากหลายมาก บางที่เนี่ย สี่พัน บาทก็มีเนาะ จนมากที่สุดก็ สองหมื่น ก็มี แล้วเราจะเลือก ราคาไหนทำที่ไหนยังไงดีนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยณัฐามีที่ที่ทำประจำอยู่ที่นึงค่ะ ณัฐาทำหน้าประจำอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะคะ ทำติดต่อกันมาเป็นปีที่สองแล้ว ถ้าทุกคนถามว่าสปอนเซอร์หรือเปล่าบอกได้เลยว่าสปอนเซอร์ค่ะ ให้ณัฐาเขาไปทำหน้า แต่ว่าณัฐาอยากจะบอกว่าที่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่น สี่ ข้อนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีๆ ถ้ามีดีจริงเนี่ยณัฐาไม่กล้าเชียร์ให้ทุกคนไปทำหน้า แล้วก็ทำเลที่ตั้งเนี่ยค่อนข้างจะไกลเหมือนกันเนาะ อยู่บนถนนกิ่งแก้วแถวๆแบบ รถไฟฟ้าบางนาประมาณนั้นนะคะ ช่วงนั้นถ้าใครไม่รู้จักโรงพยาบาลนี้เนาะ สี่ข้อที่ที่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นเลยนะคะ ข้อหนึ่งก็คือรุ่นของเครื่องที่ทำหน้าค่ะ ที่เนี่ยใช้เครื่อง Ultraformer สาม นะคะ ซึ่งทันสมัยมากจากประสบการณ์ที่เคยตรากตรำทำหน้ามา สี่ห้า ปีเนี่ย เครื่องรุ่นเนี้ยเห็นผลที่สุดแล้ว ลองมาเกือบทุกรุ่นแล้วในราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย อันนี้เห็นผลที่สุด ถามว่าคลินิกอื่นมีไหมเครื่องรุ่นนี้ตอบได้เลยว่ามี แต่ว่าข้อที่สองก็คือจำนวนช็อตของแต่ละที่ไม่เท่ากันค่ะ ของจุฬารัตน์เก้าเนี่ย ณ ตอนนี้ที่นั่งพูดอยู่เดี๋ยวเขายังมีโปรไม่จำกัดช็อตอยู่นะคะ ก็คือทำจนกว่าหน้าเราเนี่ยจะแบบยิงไม่ไหวแล้ว ยิงได้แค่นี้จริงๆ ทุกอนูของหน้าแล้ว เขาถึงจะหยุดทำให้เรานะคะ ที่อื่นที่เคยเจอเนี่ยเขาก็จะจำกัด สามร้อย ช็อตบ้าง สองร้อย ช็อตแล้วแต่ที่นะคะ เช็คดูดีๆ ข้อที่สามก็คือจำนวนหัวที่ยิงที่จุฬารัตน์เก้าเนี่ยเขามีหัวที่ยิงอยู่สามหัวนะคะ หัวแรกก็คือเป็นหัวที่ที่ทุกที่มีกันเลย ก็คือยิงบริเวณกรามตรงนี้ให้ตรงนี้ยกกระชับขึ้นไปทุกที่มีหมดเลยนะคะ หัวเนี้ย แล้วพอยิงหัวที่ลึกเข้าไปในชั้นสแมสแล้วเนี่ยที่จุฬารัตน์เก้าเขาจะมีหัวอีกหัวหนึ่งที่ยิงซ้ำเข้าไปในจุดเดิม แต่ว่าลึกคนละระดับกับหัวตัวแรกนะคะ จะเป็นหัวที่สอง แล้วก็หัวตัวที่สามที่จุฬารัตน์เก้ามีที่อื่นนะคะไม่ค่อยเจอเลยก็คือเขามีหัวที่ยิงบริเวณหน้าผากกับบริเวณรอบดวงตาตรงนี้นะคะ น้อยที่มากที่จะเจอหัวตัวเนี้ยยิงนะคะ ลองเช็คดูดีๆเนี่ย พอไม่มีหัวตัวเนี้ยเขายิงตรงบริเวณกรามตรงเนี้ยประมาณ แปดถึงสิบห้า นาทีคือเสร็จแล้วอะ เพราะว่ามันจำกัดช็อตแล้วก็มีหัวอยู่น้อยนะคะ หน้าเรามันก็จะยกกระชับได้ไม่เท่ากับที่ไปทำที่จุฬารัตน์เก้านะคะ และข้อที่สี่ก็คือคุณหมอค่ะที่ยิงเนี่ยก็มีส่วนสำคัญ หมอที่จุฬารัตน์เก้าที่ไปยิงเนี่ยก็จะเป็นหมอเฉพาะทางทางด้านผิวหนังค่ะ คุณหมอเนี่ยจะมีความชำนาญ จับเข้าไปเนี่ยจะรู้เลยว่าผิวหน้าเราเนี่ยจะต้องยิงด้วยแบบพลังงานเท่าไหร่ลึกระดับไหนดีนะ แล้วไปยิงกับคุณหมอทีไรเห็นผลนานทุกทีเลย ณ ตอนเนี้ยที่นั่งพูดอยู่แล้วหน้าดูเรียวกระชับเนี่ย เพราะว่าไปยิง HIFU ที่จุฬารัตน์เก้ามา ผ่านมาประมาณ สาม เดือนแล้วนะคะ เป็นช่วงที่พีคที่สุดเลยว่ามันเห็นผลดีที่สุดในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็จะอยากให้ทุกคนดูกรอบหน้าชัดๆเนาะแบบมันเรียวกระชับมากจริงๆ มันไม่เหมือนการที่เราแบบไปโบท็อกซ์นอกจากว่าผิวหน้าจะเรียวกระชับแล้วเนี่ย มันยังดูสดใสเปล่งปลั่งจากภายในด้วยนะคะ เหนียงเหนิงเนี่ย ไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าเรากระชับเหนียงไปด้วย แล้วในส่วนของการยิงหน้าผากเนี่ย เดี๋ยวจะมีคลิปให้ทุกคนดูว่ายิงตรงนี้เหมือนได้ยกคิ้วขึ้นมาเล็กๆนะคะ มันก็เป็นหัตถการด้วยการเลเซอร์เนาะ มันก็จะไม่เหมือนกับการที่เราแบบไปยกคิ้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูดีขึ้น หน้าเนี้ยไม่ได้หย่อนคล้อย ถ้าเทียบกับคนอายุ สามสิบหก ด้วยกันเนี่ย กล้าพูดเลยว่า อืม หน้าเราเนี่ยดีกว่าคนที่อายุเท่ากันแล้วไม่ทำหน้าจริงๆค่ะ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้รายละเอียดว่าทำหน้าอะไรยังไงเนี่ยณัฐามีคลิปให้ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็ไม่ได้ทำหน้ามาประมาณแปดเดือนแล้วค่ะ
แปดเดือนแล้วเนาะโอเค แต่ว่าหน้าลูกหน้ายังดีอยู่เลยนะครับเนาะก็จะมีบริเวณตรงคล้อยเล็กน้อยนะครับนะบริเวณตรงเกาะนะครับนะเกาะคางนิดนึงเหนียงนิดหน่อยนะครับนะนิดนึงยิ้มเยอะๆทีนึงครับโอเคจะมีริ้วรอยบริเวณนี่ฮะรอบดวงตานิดนึงตัว Ultraformer ที่เราทำเนี่ยเราจะมาซ้ำที่หกเดือนก็ได้มาปีหนึ่งก็ได้ขึ้นอยู่กับความหย่อนคล้อยนะวันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะสามหัวเหมือนเดิมแรก สี่จุดห้า ก็ลงไปที่ชั้น SMAS ในชั้นหลักที่ในการดึงความหย่อนคล้อยนะฮะเราก็จะยิงทั้งหมดนี้เลยนะแล้วก็บริเวณตรงเหนียงทั้งหมดเพื่อที่จะได้ตัว Ultraformer ที่เราทำเนี่ยเราจะมาซ้ำที่หกเดือนก็ได้มาปีหนึ่งก็ได้ขึ้นอยู่กับความหย่อนคล้อยนะวันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะสามหัวเหมือนเดิมแรก สี่จุดห้า ก็ลงไปที่ชั้น SMAS ในชั้นหลักที่ในการดึงความหย่อนคล้อยนะฮะเราก็จะยิงทั้งหมดนี้เลยนะแล้วก็บริเวณตรงเหนียงทั้งหมดเพื่อที่จะได้ดึงใช่ใช่ครับกรอบหน้าเพื่อจะดึงกล้ามเนื้อตรงนี้ให้มีความกระชับขึ้นไป
กรอบหน้ากันเหนียง ค่ะ
นะสำหรับหัวสามก็ตื้นขึ้นมานิดนึงก็บริเวณตรงผิวหนังชั้นกลางนะครับรวมไปถึงชั้นไขมันบางส่วนก็บริเวณเดียวกันเลยนะครับนะก็คือตื้นขึ้นมาหน่อยสุดท้ายหัวสองก็จะไปช่วยเรื่องของ
ตา
ผิวหนังชั้นบนนะครับนะพวกนี้ก็จะไปช่วยเรื่องรูขุมขนริ้วรอยตื้นๆนะครับบริเวณนี้ฮะรอบดวงตาทั้งหมดนะครับเนาะเหนือคิ้วนะครับบางส่วนเราก็ยิงมาตรงบริเวณหน้าแก้มนี้ด้วยซึ่งก็ทำไม่จำกัดช็อตขึ้นอยู่กับว่าหน้าแต่ละคนนะว่าจะรับได้มากแค่ไหน
ว่ารับได้แค่ไหนอ๋อนี่ยังคงไม่จำกัดช็อตเหมือนเดิม
นะครับ ใช่ยังไม่จำกัดช็อตเหมือนเลยก็ตั้งแต่
ค่ะ
เจ็ดแปด เดือนที่แล้วการยิงพวกนี้เนี่ยข้อดีคือเราเป็น energy base เนาะเป็นพลังงานที่ลงไปแล้วกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับนะเพราะถ้าเราไม่ทำเลยคอลลาเจนก็เอลาสตินต่างๆก็จะลดลงไปตามอายุ
อืม ค่ะ
วันนี้ที่เราทำก็เหมือนเป็นการ boost มันขึ้นมาแล้วกระตุ้นให้มันขึ้นมาให้มีความกระชับขึ้นมาแต่บางคนเริ่มมาทำตอนอายุหกสิบก็มีบางคนเริ่มทำอายุห้าสิบ ห้าสิบอะไรก็มี
อันนี้ทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่ห้า <laughs> เหมือนสตาร์ฟหน้าเอาไว้
อ๋อโอเค จริงๆถ้าทำบ่อยอย่างเงี้ยเขาเปรียบเทียบชัดเจนนะว่าหน้าเราจะมีความคล้อยลงน้อยกว่ามากๆเมื่อเทียบกับอายุเดียวกันที่ไม่ได้ทำหัวตัวหัว
ใช่ใช่ ใช่
สี่จุดห้า แล้วก็หัวสามเนี่ยฮะถ้าตรงนี้บริเวณตรงนี้เราก็จะยิงทั้งหมดก็จะมีความอ่าก็จะสามารถกระชับมันขึ้นไปนะครับนะบริเวณเหนียงนี่เหมือนกันก็จะมีความกระชับมันขึ้นไป
อืมคือหนังหนังตรงนี้ที่มัน
ที่มันคล้อยๆนะ
ที่ไม่ใช่ไขมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือมันเน้นความกระชับเป็นหลักเนาะอันนี้ของคุณณัฐาเนี่ยไขมันค่อนข้างน้อยเนาะก็จะเน้นความกระชับได้เยอะแต่บางคนที่มีไขมันเป็นก้อนชัดเจนเนี่ยอันนี้ต้องใช้หัวพิเศษนะครับนะเข้าไปยิงเพิ่ม
อืม แล้วร่องแก้มตรงไหนที่คุณหมอบอกว่ามันจะสามารถแก้ไขกรณี
ใช่ก็คือร่องแก้มเนี่ยประกอบด้วยสองส่วนนะครับเนาะการที่เราเกิดร่องแก้มก็หนึ่งก็คือความคล้อยที่ลงมานะครับเนาะสองคือมันซุดเข้าไปนะซุดคือตั้งแต่กระดูกโครงกระดูกเราที่มีความซุดนะรวมไปถึงบริเวณตรงไขมันต่างๆที่มีความซุดณวันนี้ที่เราทำ Ultraformer เนี่ยมันจะไปช่วยช่วยในแก้ไขในส่วนของการหย่อนคล้อยนะครับก็คือแต่เราไม่ได้ยิงลงร่องแก้มโดยตรงนะเราจะยิงบริเวณตรงนี้พอตรงนี้ปุ๊บกระชับปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าพอดึงขึ้นเห็นไหมว่าร่องตรงนี้มันดีขึ้นนิดนึงแล้วโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรมันนะดึงปุ๊บก็ดีขึ้นแต่ว่ามันดีไม่สุดนะจะเห็นว่ามันยังมีส่วนที่มันซุดไปอยู่
อืม
ซึ่งในส่วนซุดตรงนี้แน่นอนมันต้องแก้ไขด้วยกลุ่มฟิลเลอร์
อืม
ก็คือเติมเต็มเข้าไปให้มันฟูขึ้นมา
ค่ะ
ณวันนี้ Ultraformer เนี่ยเราไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปข้างในฉะนั้นมันจะไม่มีความฟูขึ้นมา
แล้วก็มาแปะยาชารอค่ะ
ห้าก็จะลึกลงไปที่ระดับชั้นสแมสนะครับเนาะ
หลังทำเสร็จไปหนึ่งข้างนะคะ น่าจะยกขึ้นทันทีคุณหมอบอกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นี่จะเป็นหัวสามนะครับ ก็ลงไปชั้นผิวหนังส่วนกลางนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหัวที่พิเศษหน่อยนะคะ ที่เราไม่ค่อยเจอว่าที่อื่นเนี่ยเขาจะมีหัวตัวนี้ยิงให้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ทั่วใบหน้าเลยนะคะ แต่ก็ผ่านไป ห้าร้อย ช็อตแล้วค่ะ สรุปวันนี้ณัฐาทำไปทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ ช็อตนะคะ หน้าของเรารับได้แค่ ห้าร้อยยี่สิบ ช็อตค่ะ พิเศษทั้ง สี่ อย่างที่ณัฐาสรุปให้ทุกคนฟังเนี่ย มันหาได้ยากตามคลินิกอื่นจริงๆ เราไปแค่ปีละครั้งเดียวเองอะ เสียเวลาไปทำหน้า แต่ว่าที่อื่นเนี่ยมันแบบทำให้เราเร็วเหลือเกิน เท่าที่เคยทำ <laughs> ทำแปดนาทีเสร็จ สามร้อย ช็อต แบบบางทียิงไปแค่แบบหัวเดียวเสร็จแล้วอะไรเงี้ย แป๊บเดียวไม่กี่เดือนนะหน้าก็กลับไปสู่สภาพเดิมแล้ว เราก็ต้องไปหาเงินไปทำใหม่ สู้เราเก็บเงินสักก้อนหนึ่งแล้วไปทำที่ที่ดีๆเลยดีกว่า และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครที่ลงทุนทำหน้าแล้วเนี่ย อยากให้ผลลัพธ์เนี่ยได้อย่างเรานะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยสกินแคร์ด้วยนะคะ การกระตุ้นชั้นผิวชั้นในให้มันเกิดใหม่แล้วเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราอย่าลืมบำรุงผิวชั้นนอก รวมด้วยเงินที่เราเสียไปเนี่ย จะได้คงอยู่กับหน้าเราให้นานที่สุดนะคะทุกคน สรุปงบประมาณในการทำหน้านะคะ ไฮฟูทั้งหน้าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองก็คือ โบท็อกค่ะ มีคนถามและถามมาค่อนข้างเยอะ ตอนที่ยังไม่อายุ สามสิบห้า เนี่ย โบท็อกแค่หางตานะคะ เพราะว่าตีนกาเนี่ยเรากระพริบตาหลับตาวันหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นครั้ง ดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ตีนกาจะไม่เกิด แล้วก็ไม่มี eye cream ไหนบนโลกที่จะยับยั้งตีนกาได้นะคะ เคยรีวิวในคลิป eye cream ทั้งหมดที่ณัฐาเคยทำ ดังนั้นณัฐาจึงต้องฉีดโบท็อกที่หางตา ประมาณราคาที่ทำเนี่ยจะไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท สี่ เดือน สามพันห้าร้อย บาท กับงบประมาณโบท็อกหางตาที่เราทำเนาะ สี่ เดือนเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แล้วเราก็ต้องกลับไปเสียเงิน สามพันห้าร้อย บาทเหมือนเดิม ถามว่า ถ้าเราโบท็อกแล้วยังต้องทาครีมรอบดวงตาไหม ตอบได้เลยว่าทานะ เพราะอะไร เพราะการโบท็อกเนี่ยมันทำให้มันไม่เกิดเส้นริ้วแบบตีนกาตีนเป็ด มันก็จะยับยั้งให้ตอนนี้หางตาของณัฐาเนี่ยก็จะมีรอยย่นแค่แบบตรงเนี้ยหยีสุดๆคือตรงนี้เนาะเขาเรียกว่าตีนกาณัฐานี่ยังไม่เป็นหนวดแมวเลย สามสิบหก แล้วเนี่ย บางคนเนี่ยปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยตรงเนี้ยคือเป็นหนวดแมวตรงเนี้ยห้อยลงมาที่แก้มณัฐายังไม่มีเส้นตรงนี้เลย เพราะว่าฉีดโบท็อกมาตั้งแต่ประมาณอายุสามสิบอะไรเงี้ย ฉีดมาเรื่อยๆ เวลามันกลับคืนสู่สภาพเดิมมันก็จะแบบได้แค่เนี้ย ไม่ลงมาที่แก้มเนาะ ตอนที่อายุ สามสิบห้า เนี่ย ก็ฉีดแค่นี้ สามพันห้าร้อย บาทที่เล่าไปตะกี้ แต่พอ สามสิบหก ปุ๊บ หน้าผากมาแล้ว อันนี้สังขารย่อมล่วงโรยไปตามวัยจริงๆ ทำให้เราเนี่ยจะต้องมีงบประมาณในการฉีดหน้าผากเพิ่มนะคะ แต่รอยย่นอะไรเนี่ยคือแบบ ไม่ ไม่มีเป็นแบบเป็นเส้นๆอ่ะ มันก็จะแบบพยักหน้าได้ตามปกติ ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นเนาะ มันก็ประมาณนี้ ถามว่างบประมาณในการฉีดบริเวณหน้าผากเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเหมารวมหางตากับหน้าผากเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ยู อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ ก็ฉีดประมาณ สี่ เดือนครั้ง รวมแล้วปีหนึ่งก็จะราคาเท่านี้ค่ะ ในขณะที่ตอนที่ยังไม่อายุ สามสิบห้า เนาะ เราก็ใช้งบประมาณประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท ตอนนี้งบมันก็เพิ่มขึ้นเป็น ห้าพัน บาท เพราะมีหน้าผากที่ต้องดูแลเพิ่มอีกนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เนี่ยว่าไปฉีดที่ไหนยังไงเนี่ย ณัฐาก็ยังไม่มีที่ที่ระบุเฉพาะเจาะจงอะไรเป็นพิเศษตอนนี้ คือที่ไหนก็ได้นะคะ ทุกคนที่เขาเนี่ยกล้าให้ขวดโบท็อกของเราเนี่ยดูก่อนที่จะฉีดว่าอันเนี้ยนะคะ คือโบท็อกแท้ที่ที่นั่นน่ะก็คือเป็นที่ที่ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อลูกค้าให้เราเลือกไปฉีดที่นั่นนะคะ ทุกคนก็ลองหาดูสมัยนี้มีเยอะมากเลยเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่ทำทุกปีเลยจริงๆก็คือการฟิลเลอร์ใต้ตาค่ะ ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆพออายุมากๆแล้วเนี่ยตามันก็ลึกโบแล้วก็เหี่ยวไปตามวัยจริงๆอะร่างกายมันไม่ได้ผลิตอะไรที่เราเคยผลิตตอนสาวๆแล้วเราก็เลยจำเป็นที่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตางบประมาณเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละที่นะคะ ถ้าถามว่าไปฉีดที่ไหนเป็นพิเศษนะคะก็จะแนะนำที่ที่กล้าให้เอากล่องฟิลเลอร์เนี่ยกลับบ้านไปเช็คแล้วก็ฉีดให้ดูเหมือนกันว่าอันนี้นะหมอใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้อนี้ดูต่อหน้าเราแล้วก็ฉีดให้เราแล้วก็เอากล่องให้เรากลับบ้านถ้าที่นั่นเป็นแบบนั้นก็แนะนำให้ไปฉีดแล้วก็การฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเนี่ยจะพิเศษอย่างหนึ่งคือคุณหมอจะต้องชำนาญในการฉีดจริงๆดังนั้นแนะนำคลินิกที่แบบเขามีรีวิวการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเยอะๆก็ไปฉีดที่นั่นเลยนะคะ รวมแล้วงบประมาณในการทำหน้าของณัฐาต่อปีก็อยู่ที่ นั่นเองค่ะ ก็ใครจะว่าถูกจะว่าแพงยังไงก็ถือว่าเป็นคลิปแบบเพื่อนผู้หญิงมานั่งคุยกันแล้วกันเนาะแบบแชร์ประสบการณ์ว่าแต่ละปีหน้าอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างแล้วกัน ถือว่าเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาแบบเพื่อนผู้หญิงคุยกันนะคะ คลิปของณัฐาวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของณัฐาก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ณัฐาก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ